สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันเด็กหญิงเต็มสิริเฮงบริบูรณ์พงศ์ผู้สื่อข่าวจากชุมนุมสื่อสารมวลชนสาธิตพระนครค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ค่ายสุรศรีค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสนามกีฬาสำหรับการแข่งขันกีฬาสาธิตราชภัฏสัมพันธ์ครั้งที่ 34 ช่ออรพิมเกมค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่นักกีฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ ชื่อพลพิพัฒน์คิดอยู่ครับ ชื่อเล่นชื่อพายุครับ มาจากโรงเรียนสาธิตราชภัฏเพชรบุรีครับ
สวัสดีครับผมนายสุปกรณ์สารลำพูนครับชื่อเล่นชื่อโอมครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐเดช วิพิธพงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อฮัทนะครับ มาจากโรงเรียนราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ
แล้วพี่เล่นกีฬาอะไรเล่นตำแหน่งอะไรเหรอคะ
เล่นกีฬาฟุตซอลครับตำแหน่งกองหน้าครับ
เล่นฟุตซอลผมตำแหน่งประตูครับผม
เล่นกีฬาฟุตซอลครับ เล่นในตำแหน่งกองหน้าครับ
ค่ะ แล้วในการมาแข่งขันครั้งนี้เนี่ยค่ะ มีการเตรียมตัวฝึกซ้อมยังไงบ้างเหรอคะ
ก็เตรียมตัวกันมาประมาณ 2 เดือนได้ครับ
หลังเลิกเรียนก็จะนัดซ้อมเพื่อนๆทุกคนครับ
ซ้อมทุกเย็นครับผมซ้อมกับน้องๆเพื่อนพี่ก็ซ้อมกันทุกวันครับทุกเย็นครับผม
ค่ะ แล้วในการเล่นในเกมนี้เนี่ยค่ะ มีการวางแผนยังไงบ้างเหรอคะ
ก็เล่นแผน3-1ครับเล่นโซนช่วยๆกันเกมป้องกันเกมบุกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่บุกใช่ไหมครับเราก็จะรับแล้วก็สวนครับ
ก็วางแผนกันมาว่าขอแค่ให้ทุกคนเล่นให้สนุก enjoy กับการแข่งขันครับ
ค่ะ แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆในทีมไหมคะ
อยากบอกว่าให้เล่นให้เต็มที่ให้สนุกให้ enjoy ครับ
เต็มที่ไว้เพื่อน
เต็มที่ครับปีสุดท้ายของผมแล้วก็อยากให้ทุกคน เล่นกันเต็มที่ครับแพ้ชนะไม่เป็นไรครับผมขอให้ทุกคนเต็มที่พอครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ ขอ3คำให้กับการแข่งขันครั้งนี้ได้ไหมคะ
พมครับ
เต็มระบบครับ
น่าสนุกครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันเด็กหญิงเต็มสิริเฮงบริบูรณ์พงศ์และตัวแทนพี่นักกีฬาฟุตบอลขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ